ได้ใส่น้ำมันก่อนเนาะ ทีนี้พริกมา ใส่แล้วครับ
ขั้นแรกใส่อะไรคะ
น้ำมันค่ะ ถ้าจะให้อร่อยต้องเป็นน้ำมันหมูเจียวเองนะคะ
แล้วก็ใส่
แต่นี้ไม่มีเราก็ใช้น้ำมันพืชได้ค่ะ พริกก็ต้องพริกตำเองนะคะ
เพื่อนตำไม่ได้ใช่ไหมคะ
เพื่อนตำไม่ได้ค่ะ ตำเอง หัวตำก็ตำไม่ได้นะคะ ต้องตำเองนะคะ เครียดนะ ยายเดือนบอกว่า
มันจะฮาเช่ไหม
อาเชยแน่นอนยายเดือนบอกว่าต้องคั่วหม้อหม้อไม่ไหม้นะคะ อันนี้เราก็ใช่มันหอม
มันหอม
แต่ก็ให้มันถึงกับไหม้นะคะ หม้อไหม้นะคะ ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เผ็ดร้อน เผ็ดร้อน ใส่พริกไปเลย ใส่ไก่ไปเลยค่ะ
อืม ออกมาแล้ว
อุ้ยน่าจะเผ็ดอัน เธอ เธอจะกินได้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ ไปน้ำเลย
อันนี้ผงนัว อืม รสดีนะคะ ใส่ตาม ชอบ ชอบมากก็ใส่มาก
อยากอร่อยก็ใส่มาก
อืม
ๆโอ้ย อันนี้อะไรพี่ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
จ้า ผัดให้มันเข้าเนี่ยกันนะคะ ยายเดือนจะไม่ชอบใส่น้ำปลา แต่พี่เดือนใส่น้ำปลาให้มันมีกลิ่นของน้ำปลา ตอนคั่วไก่เราก็ใส่เกลือไปแล้วด้วยเล็กน้อยนะคะ ให้มันดับคาว ใส่น้ำปลา
เหมือนกับไอ้นั่นนะ
เหมือนอะไรไก่ใต้น้ำ
อะไรนะไก่ใต้หน้าเออ
อืม คล้ายๆกันแหละ
แล้วใบผักใส่ตอนไหนพี่
แต่ตอนไก่แบบว่า
ไก่สุก
ได้ที่แล้ว อืม ใกล้จะปรุง ให้ อันนี้ให้ตากล้องชิม
เอาเอาเลยพี่
เอาชิมชิม ไปเก็บให้มา เก็บ
เอา เดี๋ยวไปตัดออก
ใส่เยอะใส่เยอะ
ต้องใส่ช้อน
โอเค นี่เราก็สามารถทานได้กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำปลาอีกแล้วนะคะ เรียบร้อยครับเสร็จครับ
เร่งไฟขึ้น โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปรอกินกันครับผม
โอเค ผม
เหมือนเปิดมางงว่าใครเปิดออกมา
เออว่าจะกินมาเก็บก็ไม่มาเนาะ บอกไอ้คุณวานบอกมาเก็บสักนิดเด็กน้อยเล่นทั้งที่เสีย เดี๋ยว นี่ของบ้านดอกมีทุกคนนี้จะมาส่งอ่ะแค่นี้นะแต่ไม่มีตังค์ โอ้ยไม่มีน้อยเลยที่หาทอนกันนู่นแบ่งปัน
ก็นั่นเอง
ลูกบ้านตาว่ามีไม่เห็นไหม ฮะ โอ้ไว้ตามมี
พอดีไหมเล็ก ฮะ
นี่น่ะอยู่ตรงนี้
จืด
อืมตะกี้นี่เค็มเนาะ
เมื่อกี้มันเค็มเลยพี่เพิ่มน้ำ
อืม
ตอนเช้าเราของเจ๊ตอนเที่ยงก็ส่งของ
น้ำแห้ง ฮะ ไม่มีน้
พอให้
ก็เนี่ยมี
มาเอาไปก็
เอาตักอ่ะ
ร้อยกว่าบาทไม่มีตังค์ทอน
สรุปต้องการน้ำหรือไม่ต้องการนะ
ต้องการสอง ที่มันเค็ม แต่ที่พูดถึงจะเข้าพอดีแหละ
ผมจำแบบนี้เลยว่ามีแต่ถุงละยี่สิบ แล้วมะม่วง
มันคืออะไรอ่ะ หมูกระจกเหรอ คืออะไร
ใช่
ทำไมต้องเรียกว่าหมูกระจก
ส่องได้ลองส่องอ่ะเราจะเห็นหน้าตัวเอง
อ๋อ ไม่ใช่มันกรอบจนเหมือนแบบเคี้ยวกระจกเหรอ
บาดปากอ่ะ
เออ
ของแต่มันไม่เป็นนั่งเรา
แต่ปลาสลัดหรือว่าปลาอะไร
ขนาดไปมาไปเอาขวดไอ
อะไรนะ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้
ตาแบน
พี่แบน พี่ฝนเธอก็เป็นไปแล้วนะนึกได้หรือเปล่า
เราขวดน้อยมีแก้วแถมหมดยังวะ ซื้อให้ผัวกินสักหน่อย
แต่มันเป็นเหล้าตาอะไรไม่รู้อ่ะ
รวงข้าวปะ
เมียว่าจะซื้อให้กินนะแม่
นะ
เมียว่าจะซื้อให้กินสักขวดหนึ่ง
ซื้อเถอะอยากอยากได้แก้ว เมียน่ะอยากได้แก้ว แก้วโก้
ตอนกลางวันร้อนไหม เอากากหมูมาใกล้
แล้วมันก็จะผสม
ไม่เธอต้องทาแป้งทับก่อนไง
เอาเหรอ
อืม
ทีนี้ก็เลยทาแป้งอย่างเดียวเลย
เธออยู่ไหมล่ะ
ก็ได้อยู่
อืม
แต่มันก็หลุดง่ายอ่ะ
อืม ก็ลงรองพื้นแล้วก็ลงแป้ง
พอไม่เรียนแต่งหน้า
ว่าจะเรียน
เห็นไหม เห็นไหมเขาได้
เล็กกับนาเล็ก
วันละสามอะไรนะวันละสามพันใช่ไหม ก็นี่ไงที่ได้จากพวกคุณสองพันกับสามพัน
เมื่อคืนนั่นก็จะเผาดีใจเห็นนั่นเล็กมาไหม
คือแบบนี้นาเล็ก
นู่นน่ะข้างบนน่ะแม่ซื้อไปให้
อืม
เต็มที่ฉันไม่อยู่
อืม เอาชิ้นนั่นชิ้นเลย
อาทิตย์ พี่ยาย่างก็วิ่งมากินแล้วก็ไป
แม่ถุงนี่กี่บาทแม่ ถุงนี่
ยังเย็นอยู่ไหม
เย็นอยู่
อืมฉันซื้อต่อพี่ดวงนะเอาติดไว้
ซื้อแล้วเหรอ
เขาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวแช่ไป พิเศษปะ
มีแต่กระดูกอะมีแต่ขาไหม
เอาไอเลย
ไม่แล้วรางวัลใหญ่คืออะไรของ จักรยาน
ไม่รู้ประมาณนั้นแหละ
ตู้เย็น
เขายังไม่มาส่งเลย
มีใครเอาเข้าอีกเอาเข้าไหม ใครอยากแบ่งปันไหม
อ่า
ไม่ต้องยง
ที่ไหนเนี่ยเขาย่างแก่เต็ม เหลือเลย
อืม
ใส่ของพ่อแล้ว ใส่ไว้ให้แกสักห้ากระป๋อง